รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับจุดประทับใจทั่วเมืองไทย ของเหล่าบุคคลที่น่าสนใจจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 ค่ะ และ Guest Destination ของเราในวันนี้นะคะ เป็นหญิงเก่งมากความสามารถ ซึ่งเธอเนี่ยฝากผลงานไว้ในหลากหลายวงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิก หรือว่านักวิชาการนะคะ รวมไปถึงการเป็นนักเขียนเรื่องสั้นแนวรหัสคดี นอกจากนี้เนี่ยเธอยังมีฝีมือทางด้านการวาดภาพ การถ่ายภาพนะคะ ซึ่งผลงานของเธอเนี่ยถูกนำไปแสดงตามงานนิทรรศการต่างๆ เป็นระยะเลยค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ เธอยังเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ที่ชื่อว่า artbangkok.com ด้วย ซึ่งแพทว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยน่าจะเป็นที่รู้จักของคนในแวดวงศิลปะกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ ผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกออกกันแล้วนะคะ ว่าเธอคนนี้เป็นใคร ไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่แหละค่ะ Guest Destination ของเราวันนี้ พี่กุ้งวรรณศิริศรีวราธนบูลย์สาวเก่งมากความสามารถที่มาพร้อมกับความหลงใหลในศิลปะค่ะ
artbangkok.com เนี่ยเป็นเว็บศิลปะที่ทำขึ้นมาเป็นเรียกว่าเป็นช่วยเหลือสังคมมานานแล้วนะคะเราก็เห็นว่าในประเทศไทยมันยังไม่มีสื่อที่นำเสนอเรื่องของศิลปินไทย หรือว่าศิลปะในประเทศไทยเลย ซึ่งทุกแขนงนะคะไม่ใช่แค่วาดรูปก็มีทั้ง วาดนอกจากวาดรูปก็มีสถาปัตยกรรมดนตรีภาพยนตร์อะไรทั้งหมดเป็น 8-90 แขนงนะคะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยศิลปินที่ได้แสดงงานที่ใหญ่โตๆส่วนมากจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมาก่อน ทีนี้ศิลปินเล็กๆบางครั้งเขาก็เก่งถ้าเกิดว่าเรามีที่ให้เขาได้ออกไปสู่สังคมมันก็จะเป็นประโยชน์กับเขาอะค่ะ
Art Bangkok ถือเป็นแหล่งพบปะของผู้ที่มีใจรักในศิลปะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปชมผลงานของศิลปินท่านต่างๆ รวมถึงสามารถพูดคุยกับศิลปินได้ด้วยค่ะ
ก็สถานที่ที่พี่ชอบไปนะคะพี่ชอบสถานที่ที่มันมี texture ในตัวเองมีรายละเอียดมี รายละเอียดของคนของวัฒนธรรมของอะไรพวกนี้นะคะพี่ก็ชอบไปเยาวราชไปเดินกินไปเรื่อยๆถ่ายรูปไปอะไรไปถึงเนี่ยเราจะได้ทั้ง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเลย กลิ่นเนี่ยแถวนั้นมันจะมีกลิ่นเครื่องยาจีนอาหารแน่ๆกลิ่นพี่มักจะลงตรงใกล้ๆร้านก๋วยจั๊บ แล้วมันก็จะกินก๋วยจั๊บหรือว่ากินเป็ดย่างอะไรแล้วก็ซื้อหมูแผ่นหมูหยองอะไรอย่างเงี้ยฮะในย่านที่มีร้านทองเยอะๆแล้วพี่ก็ชอบเดินดูร้านทองเพราะว่าร้านทองมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานก็ได้เห็นคนรุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นใหม่นั่งอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงย่านเยาวราชแบบนี้ น้องแพทก็พาเราไปตั้งต้นทริปกันที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาค่ะ
และตอนนี้นะคะแพทก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ถนนสายมังกรหรือที่รู้จักกันดีนะคะในชื่อถนนเยาวราชนั่นเองค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นจุดประทับใจของพี่กุ้งของเราในวันนี้นะคะแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นของถนนเยาวราชหรือว่าส่วนหัวของมังกรเนี่ยคือที่ไหนมันก็คือนี่เลยค่ะด้านหลังของแพทนี่เองซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงถนนเยาวราชนะคะแพรเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดเหมือนพี่กุ้งก็ได้นะว่าถนนแห่งนี้เนี่ยตลอดความยาวจากนู่น1 กิโลกว่าเนี่ยนะคะเป็นถนนที่เต็มไปด้วยคนไทยเชื้อสายจีนค่ะและที่นี่เนี่ยก็มีของอร่อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งแพรชอบมาก <laughs> คือร้านอาหารร้านขนมของกินที่นี่เนี่ยค่ะมีมากมายหลายประเภทแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถกินได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยในบรรยากาศที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอันนี้ใครก็ชอบอีกแล้ว <laughs> แต่นอกจากเรื่องร้านอาหารแล้วนะคะพูดถึงเยาวราชเนี่ยก็จะมีอีกไฮไลท์หนึ่งที่สำคัญก็คือนี่เราจะได้เห็นร้านทองเต็มไปหมดเลยนะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีมากถึง130 แห่งเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วพี่ก็ชอบเดินดูร้านทองเพราะว่าร้านทองมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานก็ได้เห็นคนรุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นใหม่นั่งอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นี่คือขนมอะไรอะคะ
โบราณอย่างนิ่มจ้ะ
ถั่วตัดโบราณอย่างนิ่มอ๋อค่ะเดี๋ยวซื้อไปลองชิมหน่อยนี่ค่ะ ได้อย่างหนึ่งแล้วช็อปต่อเร็ว
ถ้าเกิดอยากจะไปเที่ยวกับพี่อย่างไปเที่ยวเยาวราชอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็อย่างแรกเลยนี่ก็คือต้องเตรียมสตังค์ที่เป็นเงินสดไปเยอะๆแล้วก็แตกเป็นแบงค์เล็กๆเอาไว้นะคะอันนี้คือหัวใจเลยแล้วก็ถ้าอยากเป็นอิสระเนี่ยไม่ควรขับรถไปแล้วก็พยายามอย่าซื้อของใหญ่ นะคะเพราะว่าถ้าซื้อแล้วเราก็จะทำให้เราเดินไม่ได้เต็มที่รองเท้าอะไรก็ต้องใส่ให้เดินสบายเรื่องพวกนี้มันเหมือนเป็นเรื่องปลีกย่อยแต่เป็นความสำคัญมาก คือเวลาที่ได้ออกไปเดินในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะพี่เพิ่งมารู้ตอนแก่เนี่ยแหละว่าการที่เราเดินหรือการเคลื่อนไหวบางอย่างเนี่ยมันทำให้สารที่มันลดความเครียดในสมองเนี่ยมันหลั่งออกมาแต่สิ่งหนึ่งมันทำให้เราได้ละวางจากสิ่งที่เรากังวลใจอยู่ในเวลานั้นออกไปบ้าง
คุณยายอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เขาเรียกจุ๋ยกล้วย
จุยกล้วย
คนจีนนะเขาจะเรียก ขนมถ้วยโบราณอ่ะ
วันนี้แพทต้องตัวแตกแน่เลยอะตายละเครียด ที่มาของถนนเศรษฐกิจสายนี้นะคะ เกิดขึ้นมาได้อย่างไร วันนี้เนี่ยแพทจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับถนนสายมังกรเส้นนี้กันให้มากขึ้น แต่ว่าจะไปทำความรู้จักกันที่ไหนเนี่ยนะคะ ตามแพทมาเลยดีกว่า มาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะกว่า 20 ปีแล้วที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ร่วมกับชุมชนในพื้นที่ป่าชายเลนสิรินาถราชินีตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตลอดจนหน่วยงานราชการแปรเปลี่ยนให้นากุ้งผืนร้างแห่งนี้เป็นป่าชายเลนจำนวนกว่า1 ล้านไร่ที่อุดมสมบูรณ์และเพื่อให้ป่าชายเลนยังอยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนปตท.จึงได้ร่วมกันศึกษาวิจัยร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดระเบียบป่าชายเลนตามหลักวนวัฒนวิธีโดยการตัดสางขยายระยะหรือทินนิ่งเพื่อให้ต้นไม้ที่กำลังเติบโตได้รับแสงอย่างทั่วถึงไม่เบียดเสียดกันจนเกินไปและทำให้แสงส่องถึงพื้นดินทำให้เกิดการหมุนเวียนสารอาหารในระบบนิเวศได้ดียิ่งขึ้น
ครับถ้าพูดถึงว่าเป็นป่าประเภทป่าชายเลนนะครับป่าชายเลนก็จะมีลักษณะพิเศษว่าพอเขาเจริญเติบโตเนี่ยเขาจะมีไอ้รากของเขาเนี่ยที่มันเบียดเสียดกันอยู่แล้วก็จะทำให้แสงแดดเนี่ยมันลงมาไม่ถึงรากเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ ต้นไม้เหล่านี้ยังคงอยู่ได้นะครับต้องมีการสางออกบ้างนะครับแล้วก็เอาส่วนที่สางนั้นออกไปใช้ประโยชน์ต้นไม้มันเจริญเติบโตต่อนะครับโดยมีแสงแดดลงมาถึงพื้นน้ำทำให้สัตว์น้ำเนี่ยน้ำไม่เน่าเพราะฉะนั้นคำว่าปลูกป่าในที่นี้มันหมายความว่าปลูกเขาลงไปแล้วต้องดูแลเขาเติบโตแล้วก็อยู่รอดด้วย
คือตกปู ก็ รายได้เสริมนิดๆหน่อยๆ ความสุขดิ <laughs> ถ้าไม่มีปลาก็ไม่มีปูแล้ว
และนอกจากความสมบูรณ์ของป่าชายเลนสิรินาถราชินีที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า 30 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์และคืนออกซิเจนให้กับบรรยากาศได้กว่า 24 ล้านตันออกซิเจนแล้วยังสร้างความสุขสร้างอาชีพให้กับชุมชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
15 ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า 800,000 ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 100 ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ www.thailandenergyaward.com
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
15 ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า 800,000 ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 100 ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ www.thailandenergyaward.com
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
เดินชมถนนเยาวราชพอหอมปากหอมคอ น้องแพทก็จะพาเราไปคลายสงสัยกันว่าต้นกำเนิดของถนนสายนี้มีที่มาอย่างไร กับที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์วัดไตรมิตร ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชค่ะ
และตอนนี้นะคะแพทก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ ซึ่งภายในนี้นะคะก็จะมีศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชที่วันนี้เนี่ยแพทจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้กัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะไหนๆก็มาวัดไตรมิตรทั้งทีใช่ไหมเดี๋ยวแพทพาคุณผู้ชมขึ้นไปไหว้พระข้างบนก่อนดีกว่า ตามมาเลยค่ะ และด้านหลังของแพทนะคะก็คือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำวัดไตรมิตรนั่นเองนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเป็นหลวงพ่อทองคำที่มีอายุมากกว่า 700 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้ลงกินเนสบุ๊กด้วยค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะคะ ก็เป็นความชื่นใจของชาวไทยนะคะ ที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ไว้ให้เราได้สักการะกันค่ะ และตอนนี้นะคะแพทก็พาคุณผู้ชมค่ะเดินขึ้นมาถึงหน้าศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น 2 ของพระมหามณฑปวัดไตรมิตรวิทยารามนั่นเองค่ะและข้างๆแพทนะคะก็คือพี่ก้อยค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริการวิชาการของที่นี่นะคะสวัสดีค่ะพี่ก้อย
สวัสดีค่ะ
พี่ก้อยคะแล้วอย่างนี้ข้างในนี่จะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างคะ
ในตัวส่วนของข้างในนะคะก็จะจัดแสดงแยกออกเป็น6โซนใหญ่ๆนะคะซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีความสำคัญซึ่งแรกเริ่มเลยตั้งแต่เสื่อผืนหมอนใบนะคะ
ค่ะ
เรื่อยๆมาจนถึงยุคปัจจุบันที่น้องแพทอาจจะคุ้นหูคุ้นตามากที่สุดค่ะ
ค่ะ โอ้ยอยากรู้แล้วว่าข้างในเป็นยังไงบ้างแล้วคือต้องเตรียมตัวอะไรก่อนเข้าไปไหมคะหรือว่าสามารถเข้าไปได้เลย
ก็สำหรับในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะคะเนื่องจากว่าอาคารนี้นะคะตั้งอยู่ภายในวัดนะคะการแต่งกายเนี่ยก็อยากจะให้เรียบร้อย
ค่ะ อย่างแพทนี่พอได้ไหมคะ
อ๋ออย่างแพทนี่ใช้ได้เลยค่ะ
วันนี้เรียบร้อยโอเคเลยนะคะโอเคไปเลยค่ะ
เรียบร้อย ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะและจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่พี่ก็อยากให้น้องแพทได้ชมก่อนนะคะคือโคมที่น้องแพทเห็นเนี่ยคือโคมที่สมเด็จพระเทพนะคะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดนิทรรศการนี้เลยนะคะแล้วก็ได้ทรงใช้พู่กันนะคะเขียนอักษรจีนลงบนนี้ด้วยนะคะก็คือ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มีความหมายว่าปีฉลูมีมัจฉานะคะ
ค่ะอันนี้คือพู่กันที่พระเทพทรง
ทรงเขียน
เขียนจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่จริงค่ะพร้อมจะชมด้านในหรือยังคะน้องแพท
โหพร้อมมากเลยค่ะพี่ก้อย
พร้อมมากเลยนะคะโอเคงั้นเราไปกันเลยนะคะ
<laughs> ค่ะไปค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ที่เราเดินเข้ามาห้องนี้คือเป็นโซนแรกห้องแรกเลยใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะก็เป็นชื่อโซนว่าเติบใหญ่ใต้ร่มพระบารมีนะคะก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวค่ะของตัวละคร2ตัวนะคะการกำเนิดเยาวราชในสมัยนั้นค่ะเราจะใช้เทคนิคพิเศษค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Magic Vision ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไร
อ๋อ
อาเหล่ากงอ่ะเก่งจริงๆเลยนะคะ มาจากเมืองจีนตัวเปล่าแท้ๆยังมาเป็นเถ้าแก่ที่เยาวราชได้
มันก็ต้องมีมานะอดทนนะ ขยันขันแข็งถึงจะประสบผลสำเร็จนะซุง
ห้องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกำเนิดชุมชนจีนในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะแต่เดิมเนี่ยเขาอยู่ตรงบริเวณท่าช้างท่าเตียนมาก่อนนะคะ
เป็น ค่ะ อืม
ภายหลังรัชกาลที่1ทรงต้องการที่จะสร้างพระบรมมหาราชวังนะคะก็เลยพระราชทานที่ดินในส่วนของระหว่างคลองวัดสามปื้มแล้วก็คลองวัดสามเพ็งนะคะต่อมาก็แล้วก็เพี้ยนกันเป็นสำเพ็งนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูเรือสำเภาจำลองกันแล้วนะคะซึ่งแบบเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะแล้วก็จะไปดูโมเดลจำลองกันนะคะในสมัยนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อันนี้คือจะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะกำลังจะเข้าเรือสำเภาแล้วค่ะ
อ๋อ ไปเลยค่ะขึ้นเรือสำเภากัน
อันนี้นี่เราจำลองให้เราเดินใต้ท้องเรือได้เหมือนเราแอบดูบรรพบุรุษของเรานั่นแหละนะคะอยู่บนดาดฟ้าเรือแต่จริงๆแล้วเนี่ยของนะคะจะอัดแน่นมากคือ1ครั้งที่1เที่ยวที่เรือขนสินค้ามาเนี่ยเขาก็จะขนให้ได้มากที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งแทบจะไม่มีอากาศหายใจเลยนะคะเราก็จะใช้ชีวิตกันอยู่บนดาดฟ้าเรือซึ่งที่เราแอบดูกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้เขาถืออะไรด้วยอะคะที่เป็นสีเขียวๆใช่ค่ะ
สีเขียวๆใช่ไหมคะ อันนี้น้องแพทก็คือฟักเขียวคือเอาไว้กินแทนน้ำระหว่างอยู่บนเรือแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ใช้เป็นทุ่นได้ถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าเขาอาจจะต้องไป
อ๋อ อยู่บนทะเล
อยู่บน <laughs> อยู่ในน้ำก็ใช้ทุ่นนี้ในการที่เขาพยุงตัวใช่ค่ะมันก็จะพยุงตัวได้
<laughs> ก็ใช้ อ๋อ คือมันเบาใช่ไหมคะสามารถเอา เห็นถึงความลำบากของคนจีนสมัยก่อนนะคะบรรพบุรุษของเรา อันนี้คือออกจากเรือมาแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกี้เราเห็นแต่ใต้ท้องเรือ
ค่ะ
นะคะตอนนี้ก็ได้มาเห็นเรือเต็มๆลำแล้ว
คือรอดตายออกมาจากทะเลฟ้าผ่าตะกี้ <laughs> ค่ะ
เนี่ย ก็จะเห็นอย่างด้านขวามือที่เมื่อกี้น้องแพทบอกนั่นแหละค่ะก็คือเป็นเหมือนเป็นอาชีพแรกเลยนะคะที่คนจีนเนี่ยจะมาทำในประเทศไทยก็คือการแบกหามนั่นเองแล้วก็จะเริ่มมาค้าขาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่สำเพ็งกันเลยค่ะ
ค่ะมีศาลเจ้าด้วยต้องไหว้ไหม
โอเค
<laughs> ไหว้ก่อน <laughs> ไปค่ะอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ
ตลาดสำเพ็งในเวลานั้นจัดว่าเป็นตลาดบกที่ใหญ่ที่สุดของพระนครเลยนะคะ และเป็นแหล่งรวมตัวของชาวจีนอพยพที่เข้ามาหางานทำจากจุดนั้นหลายคนก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ และสร้างคุณประโยชน์มากมายให้กับประเทศไทยค่ะ
เส้นทางสู่ยุคทองยุคทองนี่คือหมายความว่าถึงยุคไหนอะคะ
เป็นยุคประมาณรัชกาลที่5นะคะเพราะว่าเรามีการตัดถนนขึ้นตัดทั้งหมด18สายนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือถนนเยาวราชก็เป็นเหมือนการกระจายคนที่อยู่ในส่วนของสำเพ็งนะคะให้มาอยู่ที่ถนนเยาวราชมากขึ้นมีการค้าขายกันมากขึ้นก็เป็นเหมือนยุคทองยุคเฟื่องฟูนะคะของในสมัยนั้นเลย
ค่ะ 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 จากที่เราเห็นตะกี้เป็นรูปใช่ไหมคะแต่ว่าที่แพทเห็นตอนนี้มันเป็นเหมือนกับโมเดลจริงๆเลย
ค่ะ อันนี้เราจำลองมาใช่ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ 1.5 กิโลเมตรถนนจริงๆนี่ก็จะเห็น
โอ้ คือแพทว่ามันสมจริงมากทั้งการทำบ้านและแม้แต่โมเดลรถหรือว่าคนการแต่งกายของคนตัวเล็กๆถ้าเห็นนะคะ ก็จะรู้สึกว่าสมจริงมากจริงๆเดี๋ยวเราดูไปรอบๆได้เลยใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ดูได้แบบเป็นชั่วโมงเลยนะแพทจะนั่งดูทีละตึกเลยว่า
ตึกนี้มีอะไร
<laughs> ตึกนี้ใครกำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง
15 ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า 800,000 ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 100 ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ www.thailandenergyaward.com
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
15 ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า 800,000 ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 100 ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ www.thailandenergyaward.com
หลังจากการตัดถนนเยาวราชชุมชนแห่งนี้ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมาก กลายเป็นย่านธุรกิจและแหล่งบันเทิงที่ทันสมัย มีธนาคารจีน หนังสือพิมพ์จีน และโรงเรียนจีน จนเป็นอำเภอที่เก็บภาษีอากรโรงร้านได้มากที่สุดในประเทศเลยล่ะค่ะ
ถนนสายทองคำคือตรงนี้นี่เป็นยุคปัจจุบันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเยาวราชวันนี้แล้วคือเราได้เก็บรวบรวมมาค่ะสี่สิ่งสำคัญนะคะอันแรกเลยก็คือแหล่งวัฒนธรรมประเพณีจีนก็ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์จีนตรุษจีนต่างๆนะคะที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันนะคะนี่ชอบมากเลยแพรชอบมาก
ค่ะ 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 อันนี้ขอสัก 3 เส้นกลับบ้านได้ไหมคะ
ข นมสายทองคำนะคะก็คือเป็นทองรูปพรรณทำมือที่ส่งออกที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
เลยก็ว่าได้ประเทศต่างๆก็มาซื้อที่นี่สิ่งที่3นี่ค่ะก็เรารวมใหญ่ๆไว้นะคะก็คือเป็นย่านตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะและนี่เลยที่เมื่อกี้ได้ยินเสียงท้องน้องแพทร้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ พี่ก็อย่าปักปั๊มนะสิ น่าทานมากเลย
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแหล่งรวมอาหารอร่อยนะคะกินกันยันเช้าอีกวันนึงเลยก็ว่าได้ค่ะ
แหล่งรวมของอร่อย <laughs> แล้วก็มาช้อปปิ้งต่อแต่กลางวัน
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นถนนที่มีเสน่ห์ตลอดนะคะตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเลย
ค่ะ
อยากกินอ่ะ ไม่มีใครตอบเลยอ่ะ ไปก็ได้
การเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตค่ะแล้วมันทำให้เราปล่อยวางกับสิ่งที่เรามีได้เห็นว่าโลกมันกว้างใหญ่แล้วเราเนี่ยเล็ก แล้วก็เวลาที่เราเล็กเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอิสระ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราในความยาวๆที่เราคิดว่ามันยาวจริงๆแล้วมันสั้นควรจะมีความสุขให้เต็มที่นะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเข้ามาชมที่นี่เปิดปิดเวลากี่โมงบ้างคะ
ค่ะเราเปิดนะคะวันอังคารถึงวันอาทิตย์หรือว่าเข้าใจง่ายๆก็คือปิดวันจันทร์วันเดียวนะคะแต่สำหรับท่านไหนที่อยากจะมากราบองค์หลวงพ่อทองคำนะคะก็สามารถมาได้ทุกวันเลยค่ะตั้งแต่8โมงเช้านะคะจนถึง5โมงเย็นคนไทยเข้าชมฟรีนะคะแต่สำหรับต่างชาติก็ทั้งหมดอาคารนี้ค่ะเพียงแค่140
ค่ะ ค่ะ
บาทเองค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณนะคะสำหรับพี่ก้อยที่วันนี้เนี่ยพาแพทเดินชมเหมือนกับชมทั่วเยาวราชเลยตั้งแต่ต้นซอยไปถึงท้ายซอยแล้วก็ตั้งแต่สมัยยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบันนะคะก็ทางรายการของเราค่ะมีของที่ระลึกนะคะมอบให้พี่ก้อยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พิเศษสุดๆสำหรับแฟนรายการ The Destination นะคะวันนี้แพทมีคำถามมาฝากกันเพื่อลุ้นรับของที่ระลึกค่ะคำถามวันนี้เนี่ยง่ายมากเลยนะคะถามว่าศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชตั้งอยู่ที่วัดไหนค่ะพิมพ์ D1 วัดไตรมิตรวิทยารามพิมพ์ D2 วัดเล่งเน่ยยี่ค่ะถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะก็รีบส่งคำตอบกันเข้ามาค่ะทางเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะหรือว่าจะไปตอบกันในแฟนเพจก็ได้นะคะรออยู่ค่ะส่วนตอนนี้นะคะไปชมเฉลยคำถามและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพทก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งวรรณศิริ ศรีวราธนบูลย์มากๆเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยมาเป็น Guest Destination แนะนำสถานที่ดีๆอย่างถนนเยาวราชมาให้แพทและก็คุณผู้ชมได้สัมผัสกันค่ะแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ติดตามชมรายการของเราไม่ทันเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้ในแฟนเพจของเรานะคะและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการ The Destination ก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆสำหรับวันนี้แพทลาไปก่อนสวัสดีค่ะ